We gotta go.
ทำไมผู้ชายทำผู้หญิงแบบนี้วะ
Come on. We need to go. We need to go. Come on. We need to go. We need to go home. Come on.
ไม่
We need to go. Come on. We need to go. กลับบ้าน Come on. กลับบ้าน Come on. กลับบ้าน เราต้องกลับบ้านมันไม่ดี ไม่ควรจะทำแบบนั้น
อย่ามายุ่ง
ไม่
ไปเดี๋ยวนี้
ไม่ เราต้องกลับ ไม่
อย่ามายุ่ง
ไม่ เราต้องกลับบ้าน
ไม่อย่ามายุ่งเราเจ็บ
เราต้องกลับบ้านตอนนี้ เราต้อง
ไม่
Come on.
โอ้
What are you doing? Come on.
บอกไม่มีได้ไงไม่มีอีกหรอฮะฮะฮะ
ก็บอกว่าไม่มีคือไม่มีไง
Come on.
ไม่
We need to go. Come on.
Are you okay?
โอเคบอกบอกเขาโอเคบอกโอเคบอกโอเค
Wait, wait, wait. Are you okay?
บอกโอเคโอเค Hey, it's family family.
I know, but it's not cool. It's not.
I I
It's not cool.
ฝันดีฝันดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรล่ะเพื่อนอะไรฮะ
ก็บอกว่าเพื่อนไง
เพื่อนอะไรโหนี่มึงคุยกันมานานยังเนี่ยฮะฮะฮะ
มันไม่มีอะไร
หืมหืมอ่าอ่าแต่เก็บ family family โอเค
I know, but don't push.
She's my wife, okay?
But you can't push.
She's my wife. I I can do everything with her. I she's my wife, okay? I will go home. I will go home.
I think we need to get the police.
Oh, she's my wife.
ไม่
ไป
ไม่ We need to go. Come on.
No.
Come on. We need to go. Come on. We need to go.
มาโดนเจ็
ไม่ได้ มานี่
บเจ็บ
มานี่
ไป
ไม่ไม่
อย่ามันเจ็บไหมอ่ะ
อะไร ไม่ We need to go. Come on. Let's go. Huh?
ทำอะไรเขาอ่ะ
อย่าอย่ามายุ่ง
เฮ้ย
อย่ามายุ่ง นี่เรื่อง
อย่าไปทำอะไรผู้หญิง
นี่เรื่องแฟนกัน อย่ามายุ่ง เราต้องกลับบ้าน Come on เราต้องกลับบ้าน นี่แหละยืนขึ้นเดียวนี่แหละ
อย่าทำร้ายผู้หญิงแล้วกันนะเว้ย
เราต้องกลับบ้านนี่เรื่องเราอันนี้ อันนี้เรื่องเรานะ อันนี้ระวังกัน
แฟนกันมันก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิง
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แฟนกันมันก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิง
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันระวังเราแค่สองคนมา Come on กลับบ้าน กลับบ้าน
ไม่กลับ
กลับบ้าน กลับบ้านมา กลับบ้าน เราสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องของการทำร้ายผู้หญิงนะครับ ผมเข้าใจว่าการทะเลาะกันมันจะเกิดขึ้น มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันไม่ควรจะไปถึงการทำร้ายร่างกายของคนอื่น ไม่ว่ามันเป็นผู้หญิงเด็กหรือผู้ชาย คนที่ทำร้ายคนอื่น คนเหล่านั้นเป็นขยะของสังคม แล้วเราไม่ควรจะยอมรับสิ่งเหล่านี้ การกระทำเหล่านี้ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ แล้วมันจะหยุดได้ถ้าหากเราเต็มใจที่จะช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องของเรา เราต้องกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาไป เราต้องช่วยเหลือกันและกัน และผมรู้ว่าถ้าเราทำแบบนี้ มันจะทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากขึ้น